สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ บายนี่ครับพาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูกนาเลี้ยงหนึ่งโคมครับพี่น้องลูกสาวงามงามครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับโคมนี่เปิดราคาไว้นะครับ 21,000ครับส่งฟรีให้150กิโลครับพี่น้อง 21,000ต่อได้ครับเอานี่พี่น้องเอ๋ยลูกสาว งามงามครับนี่ย่นย่นพี่น้องเอ๋ย แดงนะครับหนังหนา อ้วนนะครับแม่สูง140บวกลบครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้อง งัวลูกแรก นี่ครับ 21,000นะครับ21,000ราคาคุยกันได้ครับพี่น้อง เอาลูกสาวงามนี่ไปครับลูกนี่เขาจะเอาสมหลอดมาพี่น้อง อยากงามครับเครื่องดำพ่วงหางดำครับแม่ออกสีดำปลานะครับ สูง140บวกลบครับแม่พัน งัวลูกแหลก บรรยากาศไปบายครับพี่น้องครับเอาเบิ่งดูมันก่อนโค่นหางเป็นลันเป็นลันนะพี่น้องเอ้ยนะครับเครื่องดำพ่วงหางดำมักเล่นกับเด็กหน่อยคืออย่างนี้ครับลูกสาวเพิ่น แม่กับตัวใหญ่ครับสูง140ครับ เครื่องดำแดงครับพ่วงหางดำนมสีเต่าครับลูกไว้ประมาณ3 เดือนกว่าๆยังกินนมแม่อยู่นะครับ ใจลูกคันเทพพี่ลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยลูกสาวพี่น้องเตียว เอาเพชรเขาท่านนะครับพี่น้องจมูกดำคลิปหูดำเป็นบรามันลูกผสม แดงพี่น้อง ย่นย่น นะครับย่นย่น นี่เล็บดีก็เท่าดีครับเป็นแม่บอกได้เลยพี่น้องเลย นี่ครับแม่กับตัวใหญ่ครับสูง140นะครับ42พุ่นละ40ถึง42ครับจมูกดำนะครับใบหูบฉีกครับเขาสั่นๆอภิกัดนะครับบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง นะครับมีใช้เชื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับกินยาดี นุ่มแม่เพิ่นซีเต่านะครับเล็บดีก็เท่าดี ท้ายแล้วผมสิเอา น้องเพิ่นนะครับไปลามมาเนี่ย นะครับ นี่ท้องแม่เพิ่นครับ เบิ่งฟังนี่นะครับ สนใจโทรมาครับ21,000ครับลูกงามๆมาสิไป แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ถกถอนประกันให้15 มื้อนะครับ เน้นย้ำว่าหัวหน่อยมักเล่นกับเด็กหน่อยได้อพี่น้องเด้อ นะครับมักเล่นกับเด็กหน่อยจับได้ใบได้นะครับ จับได้ใบได้ เดี๋ยวกินยาบ่ลูกเอา กินยาเอามา จับได้ใบได้นะครับพี่น้อง หัวหน่อยแต่หนังหนาดีแดงดีพร้อมเลิกดี เอานะครับแม่ก็บ่ห่วงครับพี่น้องแม่เพิ่น โอ้น้ำลางนี่ครับพี่น้องงามบ่หัวหน่อยตัวนี้ หนังย่นย่นนะครับหนังย่นย่น แม่ก็จับได้ใบได้ครับนี่พี่น้องแม่ลูกโคมนี่ ตะเลี่ยงนะครับ2 เอสห้อง นะครับซื้อหลอดสองอยู่แล้วโทรมาพูดคุยกันครับพี่น้องแบ่งปัน งามๆอ่ะยืนงามลูกอาจจะเชิดแน่เออนี่ นะครับ พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อลูกงามๆจังสี่ครับจนยนจังสี่ นะครับนิสัยดีพร้อม เอานะครับนุ่มเพิ่นกะซีเต้า เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของลูกเพิ่นให้เราลูกเพิ่นมา นี่ครับถ่ายมันม่นมันอ้วน นี่ครับเอา ไปจุงยางครับเรียบร้อย 21,000 นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวยางโซ่จังหน่อย นะครับ ไปห่อนหลายพี่น้องเลย ห่อนหลายห่อนหลาย เอาลูกมายางโซ่จังหน่อยจูงง่ายๆพี่น้อง นี่ครับเอา คลิปนี้ครับ